คุณเคยจะออกเดินทางไปไหนแล้วไม่รู้ว่าจะไปไหนไหมฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะฮะ แต่ลูกให้เตรียม ห่วงยางแล้วครับ พร้อมแล้ว ไม่รู้ว่าพร้อมไหมนะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปไหนไม่รู้ น้องจะไปไหนครับเนี่ยรู้ยังเนี่ยว่าจะไปไหนเนี่ย
เราจะไปที่สระน้ำกันเราจะไปลง
ไม่หาวพอดีเลย
ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนเนี่ยใครบอกว่าไปสระน้ำ
เราจะไปโรงเรียนอ่ะ
โรงเรียน
เฮ้ย
โรงเรียนมันเป็นยังไงโรงเรียนอ่ะ
มันมีสระน้ำอ่ะ
น่า
ใช่ มันใกล้ๆกับทะเล
ใกล้ๆกับทะเลด้วย
มันมีต้นมะพร้าวด้วย
อ๋อมีต้นมะพร้าวด้วยอ๋อแล้วน้องปีนต้นมะพร้าวได้ไหม
ไม่ได้แต่หนูตกเอาอ่ะแต่มาหาปันตกแทนหัวหนูเลย
เดี๋ยวนี้เราจะมา
ทุกคนครับ
ตามล่าหาปลากระเบนนะฮะ
ทุกคนครับเมื่อกี้ผมว่ายไปผมเจอกระเบน2ตัว วันนี้เดี๋ยวเราพาไปเจอกระเบนกัน
ลงลุย
เฮ้ย
ตัวอะไรไม่รู้นะฮะ ตัวอะไรไม่รู้อะ
ไปใหญ่ๆเข้าไปก็ใหญ่เข้าไปด้วย มันเป็นเหมือน ผมเคยได้
มันน่าจะมีชีวิตนะเนี่ย
ใช่พอแล้วมันมีพิษด้วยมีพิษด้วย
อ้าวถ้ามีพิษไปไกลๆครับ
ตัวอะไรไม่รู้เหมือนกระเบนอ่ะ
ไหน
แต่ตัวเล็กมาก2ตัว เล็กมาก
เราไม่เจอมันแล้วนะ วันนี้เราเจอปลากระเบนนะครับ นี่ก็ จะ6 โมงแล้ว
ปกติ6 โมงเขาจะมีประกาศ
อันนี้ผ้าอะไรเนี่ย
ของทหารนะว่าให้ขึ้นจากน้ำนะแต่วันนี้ไม่มีแปลกมาก
โอ้ ลูกหมาตกน้ำโอ้โห ไปดิพี่ตั้มไปดิไปอยู่นี่แหละ เดี๋ยวป้าดูน้อง เจอปลากระเบนบอกด้วยนะ เจอปลากระเบนแล้วอย่าไปใกล้มันนะลูก ก็ดูอยู่ห่างๆลูก
ผมไม่กล้าไปอ่ะ
ไม่ใช่ก็ดูห่างๆเฉยๆ
ไม่เพราะว่า
โอ้โห น้องลอยอะครับ เอาห่วงยางมาด้วย
พาดูหนู
พี่ดำว่ายน้ำเป็นแล้ว โอ้โห ลอยเลย
ขอกอดทุกคนได้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่กอดไม่กอด
น้อง
ใช่ตัวมันก็ยังลึกมาก
อ้าวต้มหูปลาหายแล้ว
จบทริปนี้เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะฮะ ออกจากตลาดบ่าย 2ถึงที่ทะเลก็ประมาณ 4 โมง ถึงประมาณ 3 โมงครึ่งแหละ แต่ว่าซื้อของอีกประมาณครึ่งชั่วโมง อันนี้ไม่ได้ค้างนะฮะก็มาเช้าเย็นกลับ มาหานางรำนางรองอ่ะ
เขาบอกให้นอนใต้เลย
ก็ นี่แหละฮะ
นอนเลย
เนี่ยความสุขแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก
โอ้โห นอนเลยล่ะ
ยังลืมทุกอย่างจริงๆนะ อยู่กับลูกเนี่ย ยาอันแสนวิเศษ
เลยเหรอ
ถึงมันจะกวนตีนก็เหอะ <laughs> ลูกอ่ะเขาอยู่กับเราแบบเนี้ยมันเป็นเวลาที่อีกไม่กี่ปีอะครับพอเดี๋ยวโตเขาก็ติดเพื่อน ไปโรงเรียนเข้ามหาวิทยาลัย เราก็มีเวลาตอนนี้แหละเสพช่วงวัยเด็กอะของลูกอะแม่งสั้นนะแป๊บเดียวเอง คนโตนี่8 ขวบแล้วแป๊บๆ8 ปีแล้ว คนเล็กก็โตขึ้นเรื่อยๆนะ4 ขวบ5 ขวบเอาละอยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำ